เริ่มกันแล้วนะคะสำหรับใครที่กำลังรอลุ้นสำหรับโครงการคนละครึ่งในรอบเก็บตกค่ะ ก็ต้องบอกเลยว่าพรุ่งนี้เนี่ยเตรียมลงทะเบียนกันได้เลยค่ะสำหรับโครงการคนละครึ่งนะคะ ซึ่ง เป็นโครงการที่หลังจากที่ได้มีการออกมายืนยันนะคะ ว่าจะมีการ ลงทะเบียนรอบเก็บตกในวันพรุ่งนี้ค่ะ ซึ่งจะเป็นการตัดสิทธิ์จากผู้ที่ลงทะเบียนในเฟส1แล้วก็เฟส2นะคะ ที่ไม่ได้มีการใช้สิทธิ์แล้วก็ภายใน 14 วันหลังจากที่มีการลงทะเบียนสำเร็จนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะก็มีการเกิดคำถามขึ้นว่าเอ๊ะแล้วถ้าเคยลงทะเบียนไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันแล้วโดนตัดสิทธิ์เนี่ยจะสามารถลงทะเบียนในรอบเก็บตกได้หรือเปล่าค่ะ เราก็เลยจะพาทุกคนนะคะ มาไขข้อข้องใจข้อสงสัยกันว่า คนที่ลงไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันเนี่ยสรุปแล้วจะสามารถลงได้ในรอบเก็บตกหรือเปล่าค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะก็สำหรับโครงการคนละครึ่งเนี่ยมันจะเป็นในลักษณะของการที่เราใช้จ่ายโดยที่รัฐบาลเนี่ยจะช่วยเราจ่ายครึ่งหนึ่งแล้วก็เราจ่ายเองครึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ โดยจะสามารถใช้สิทธิ์ได้นะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าเป๋าตังนะคะ แล้วก็จะจำกัดการใช้นะคะ แค่เฉพาะกับร้านค้าที่ได้มีการลงทะเบียนกับทางโครงการคนละครึ่งเหมือนกันเท่านั้นค่ะ นอกจากนี้เนี่ย ก็จะมีการจำกัดสิทธิ์นะคะ ให้ใช้ได้ที่ 150 บาทต่อวันหรือว่า 300 บาทค่ะก็คือเราจ่ายเอง 150 บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็ยอดสุทธิเนี่ยจะอยู่ที่ไม่เกิน 3,500 บาทตลอดทั้งระยะเวลาโครงการนั่นเอง โดยการใช้สิทธิ์นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าวันนี้เราใช้สิทธิ์ไม่หมด หรือว่าไม่ครบ 150 บาทเนี่ย ก็จะไม่มีการหักสิทธิ์ไม่มีการตัดสิทธิ์นะคะ แล้วก็จะทำการคืนสิทธิ์ให้ในวันถัดไป ซึ่งการคำนวณสิทธิ์ใหม่เนี่ยก็จะอยู่ในทุกๆวันนะคะ เวลา 6 โมงเช้านั่นเอง แล้วก็สำหรับระยะเวลาในการใช้นะคะ ในแต่ละวันเนี่ยจะอยู่ที่ 6 โมงเช้าถึง 5 ทุ่มนะคะ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งไปแล้วนะคะ แต่ว่า เรียกได้ว่าไม่ได้มีการใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันเนี่ย ก็จะถูกตัดอัตโนมัตินั่นเองค่ะ โดยนอกจากนี้นะคะก็ การลงทะเบียนเนี่ยก็จะมีขั้นตอนแล้วก็มีเงื่อนไขนะก็คือจะต้อง มีบัตรประชาชนนะคะ มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ในวันที่ทำการลงทะเบียนหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเอง นอกจากนี้เนี่ยจะต้องมีสัญชาติไทยด้วยนะคะ แล้วก็ไม่มีบัตรคนจนหรือว่าไม่ได้รับสิทธิ์บัตรโครงการสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเอง โดยใครที่ไม่มั่นใจว่าตัวเองได้รับหรือเปล่านะคะ หรือว่าลืมไปแล้วเนี่ยอาจจะสามารถไปตรวจสอบได้นะคะ โดยตรวจสอบผ่านทาง www.cgd.co.th นั่นเองค่ะ ซึ่งคนที่ลงทะเบียนแล้วก็ใช้สิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งเนี่ยจะไม่สามารถรับสิทธิ์ช็อปดีมีคืนได้ค่ะ ส่วนในข้อสงสัยนะคะว่าคนที่ลงทะเบียนคนละครึ่งไปแล้วในเฟส1และเฟส2แต่ไม่ได้ยืนยันสิทธิ์หรือว่าไม่ได้มีการใช้ภายใน 14 วันจนโดนตัดสิทธิ์เนี่ยจะสามารถลงทะเบียนในรอบเก็บตกได้หรือไม่นะคะ ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยเขาก็ได้มีการบอกเอาไว้นะคะว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีการเปิดใช้สิทธิ์ภายใน 14 วันหลังจากที่มีการยืนยันสิทธิ์แล้วเนี่ย แล้วก็จะเป็นการตัดสิทธิ์ตลอดระยะเวลาโครงการนั่นก็หมายความว่าจะไม่สามารถลงในรอบเก็บตกได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดูในขั้นตอนของการลงทะเบียนคนละครึ่งกันนั่นเองค่ะสำหรับการลงทะเบียนในวันพรุ่งนี้นะคะ จะเป็นการลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ที่ชื่อว่าคนละครึ่ง .com นั่นเอง โดยจะเป็น ให้ทุกคนนะคะสำหรับคนที่อยากลงทะเบียนเนี่ยก็จะให้เลือกที่เมนู ลงทะเบียนสำหรับประชาชนนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยให้อ่านในเรื่องของหลักเกณฑ์เงื่อนไขนะคะแล้วก็ในเรื่องของการยินยอมนะคะให้ความร่วมมือในโครงการคนละครึ่งก็ให้เรากดยอมรับนั่นเองค่ะ โดยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีให้กรอกในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุล เลขบัตรประชาชนนะคะ แล้วก็รหัสหลังบัตรประชาชน วันเดือนปีเกิดรวมถึงเบอร์โทรนั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าเบอร์โทรเนี่ยเขาได้มีการเก็บข้อมูลเพื่อที่ว่าจะส่งรหัส OTP มาให้เรา เพื่อใช้ในการยืนยันสิทธิ์ยืนยันผลนั่นเองนะคะ ซึ่งเมื่อหลังจากที่เราได้มีการกรอกเบอร์มือถือแล้วก็กดตกลงไปแล้วนะคะ ก็จะมีระบบเนี่ยจะส่งรหัส OTP มาให้เราอีกครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อระบบได้รับข้อมูลแล้วเนี่ย ก็จะทำการส่งผลยืนยันทางผลการยืนยันการลงทะเบียนนะคะ ผ่านทาง SMS นั่นเอง ซึ่งถ้าใครได้รับการยืนยันแล้วนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ารีบไปโหลดแอปเป่าตังแล้วก็ใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้เลยค่ะสำหรับใครที่รอลงทะเบียนพรุ่งนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ แล้วก็เอาวิธีที่เราได้มาใช้ในเรื่องของการลงทะเบียนไปใช้ได้เลยค่ะ